สวัสดีครับ กระผมนายเจษฎาดาดดื่นนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามนะครับ วันนี้กระผมจะมารายงานเรื่องนะครับ สงครามครูเสดในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ สงครามครูเสดนะครับ เป็นสงครามศาสนาระหว่างชาวคริสต์กับชาวมุสลิมนะครับ เกิดขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าสิบหก นะครับ และสิ้นสุดลงในคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับที่มีอิทธิพลต่อยุโรปเป็นอย่างมากนะครับ เพราะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิต ระบบการปกครองนะครับ การสร้างสมวัฒนธรรม การศึกษาและอื่นๆ มากกว่าเหตุการณ์ใดๆในประวัติศาสตร์สมัยกลางนะครับ สาเหตุของสงครามครูเสดนะครับ เกิดจากความขัดแย้งระหว่างคริสตศาสนาและศาสนาอิสลามนะครับ ที่มีมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่เจ็ดนะครับ เมื่อพวกมุสลิมเข้ารุกรานยุโรปและสามารถยึดครองบางส่วนไว้ได้ นับแต่นั้นมาชาวคริสต์ต้องทำการรบเพื่อต่อต้านขยายอำนาจของมุสลิมและสามารถสกัดกั้นการแผ่ขยายอำนาจของอิสลามได้นะครับ สงครามครูเสดนะครับเกิดขึ้นเก้าครั้งในรอบสองศตวรรษนะครับ แต่มีเพียงครั้งที่หนึ่งที่ชาวคริสต์รบด้วยหัวใจและศรัทธาในศาสนาอย่างแท้จริงนะครับ โดยไม่มีสาเหตุทางการเมืองเศรษฐกิจหรือความละโมบในทรัพย์สินเข้าเจือปนนะครับ และสามารถยึดนครเยรูซาเล็ม และจัดตั้งการปกครองในระบบฟิวดัลได้ ส่วนสงครามครูเสดนับตั้งแต่ครั้งที่สองเป็นต้นไปนะครับ เป็นสงครามที่เลื่อนลอย ปราศจากเป้าหมายที่แท้จริง ในบางครั้งชาวคริสต์ก็หักหลังกันเอง โดยมักหลอกเด็กไปขายเป็นทาสที่ตลาดค้าทาสในแอฟริกา หรือ บางครั้งก็ปล้นสะดมบ้านเมืองของชาวคริสต์ด้วยกัน ในขณะเดียวกันสงครามครูเสดก็มีส่วนช่วยทำลายระบอบการปกครองแบบฟิวดัลและเศรษฐกิจแบบแมนเนอร์ที่สกัดกั้นเสรีภาพและความสามารถของปัจเจกชนลงอีกด้วย ครับสำหรับกับผมก็ขอรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
มุ่งมั่นมุ่งมั่นพัฒนาสถาบันการศึกษาบัณฑิตพัฒนศิลป์